สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมรายการ Gop The TV นะครับผม วันนี้ เราจะมา เราจะมา เอ่อ
โย
อะไรดีวะแม่งก็แหลกจังวะ
โย
วันนี้เราก็จะมาทำรายการกันอะ
โย
ไอสัตว์
โย
วันนี้เราจะมาสอนวิธีเปลี่ยนสีปลอกคอหมานะครับผมโอ้โห
โย โย
ขั้นแรกก็เอามก
โย โย
เอาไข่หมามาเลยครับเอ้ยไม่ได้
โย โย
อย่าคิดลึกนะครับผมไข่หมาอย่าคิดลึกครับผม <laughs> อย่าคิดลึกครับ <laughs> ก็ขอปรับเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผม
สุดยอดครับ
<laughs> อย่าคิดลึกนะครับผม ก็ขั้นแรกก็ ให้ขอเปิดเสียงนิดนึงนะครับผม ขั้นแรกก็ให้วางหมาไปเลยครับผมแล้วก็ให้อาหารมันเฮ้ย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 มามามา ให้จนกว่ามันจะคุ้นครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมคุณจะเห็นสีบอกคอหมาเป็นสีแดงนะครับผมโอ้โหแดงแดงแดงเลือดหมูครับผม โอ้วอยู่นิ่งๆดิคุณก็ไปหาสีเลยนะผมถ้าว่าคนที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมจะเป็นพวกสีฟ้า สี
มานี่
เหลืองสีแดง
มานี่
สีน้ำเงินสีม่วงเอ้ยสีฟ้าไม่เอาดีกว่าสีนี้
แล้วแรกสีเหลือง
เอาสีเขียว แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีเขียวชาเขียวแล้วก็สี อันนี้นะครับผม ทีนี้เห็นหมาเราใช่ไหมครับผม ว้าว
ทีนี้ครับเป็นหัวข้อสีเหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวอารามา
ไอ้สัตว์อย่าพูดคำไม่สุภาพดิ
ฉันกูจะสั่น
หมามึงก็
เดี๋ยวก่อน
อะตุ้ยตุ้ยตุ้ย
มาคุณต้องไปตายซะ
โอเค หมาสีฟ้านะครับผม
เจอกับมาผม
ไอ้แจ้ง ต้องให้ผมตวาด แหลกก็แหลกนี่ครับผมให้กด ให้กดที่ตัวอักษรนั้นมั้งลืมละแต่ว่าของผมผมจะกดแช่ครับผม
กูเดือดดีก่อน กูเหลือสองเปอร์เซ็นต์
ออกเลย ด็อกบับนั่นแหละครับผมโอ้โหย บอกข้อมาสีสีออกแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมาเป็นสีเหลืองต่อดีไหมนะครับผม ไม่ต้องกดหาแบบนี้ก็ได้นะครับผม แหลกจังวะ ออกไปก่อน
เดี๋ยว
ออกไป ปั๊บ เอาสัตว์ จะเป็นสีส้มดูนะครับผม
ไป เข้ามาดิ
ไอ้ติ๊ง น้องเต็งครับ
ครับ
ออกไปไกลๆตีนครับ
เอาออกอ่ะ
ออกเลย
ทำไมครับ
มึงเข้ามาทำให้ของกูเหล็กเนี่ย เออ นี่ครับผมแล้วก็กดแช่ที่รอมันได้เลยนะผมปั๊บนั่นสีเหลือง
เรียกสารสี
ถ้าจะเป็นสีแดงเหรอครับผม เดี๋ยวให้เข้ามาครับผม สีแดงปั๊บกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วผมสีฟ้าสีน้ำเงิน ปั๊บเห็นไหม สีม่วง ปั๊บ เอาสัตว์ แม่งแหลกจังวะ ขอร้องละพี่เอ้ย งั้นผมขอ เอา ไม่มีสัตว์ที่อะไรเลยนะครับผม โอเค โอเค ไปดูกันเลย
เหล็กครับ
แม่งก็ยังแหลก นั่ง โอเค โอเคนะครับผม แล้วก็เราจะมาเอาสีเหลืองกันนะครับผม บอกคอหมาสีเหลือง แม่งมึงหยุดดิ เดี๋ยวกูจะชกก็จริงนะ ดูผมพูดครับผมกับน้องผมนะครับผม
แต่ว่าทีนี้โดนด่าเต็มๆ
ไม่กดแช่ก็ได้เว้ย นี่ครับผม ปั๊บ เห็นไหมสีเหลือง เห็นไหมครับผม ได้หมดครับผม ผมจะขอเป็นสีเขียวแล้วกัน ผมชอบสีเขียว โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะผม ก็ อ้าว เฮ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับผม
ไปด้วย
ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ แต่แม่งทำไมกูแหลกจังวะ กราบสวัสดีครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย ตีหมาเล่นนะ